นี่คือ Fortuner นะครับที่แปลง GR นะครับผม นี่นะฮะเขี้ยวดำช่องลงดำนะครับ แล้วก็ โลโก้แก้วนะครับ ไฟนะครับ ล้อนะครับ จะเขอะๆหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับ อันนี้ล้อนะครับ แล้วก็ BSM นะครับBSM ตัวนี้ของแท้นะครับ BSM การ Cruise Control นะครับ มาให้นะครับ โอเค ปึ๊บดับเครื่องก่อนนะ โอเค ปึ๊บคิ้วศาสตร์นะครับหลังคาดำนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โลโก้แก้วหลังนะครับคาดเอวดำ นะครับ กรอบป้ายนะครับเซ็นเซอร์ท้าย4จุดนะครับแบบ built-in นะครับ แล้วก็แปลงท้าย GR นะครับ ก็ ท้ายไฟฟ้านะครับผม โอ้ยขยะ <laughs> โอเค ผมกดตรงนี้นะครับจริงๆท้ายไฟฟ้าเนี่ยคลิกเซ็นเซอร์ได้นะครับคือมันมาให้อยู่แล้ว เนี่ยลงเลยเห็นไหมผมเตะแม่นมากครับ นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็พับกระจกมองข้างออโต้ ปึ๊บ ล็อก เห็นไหมครับปลดล็อก มาให้นะครับแล้วก็ กระจกตัดแสงออโต้นะครับมีมาให้ละกล้องบันทึกหน้านะครับติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคน่าจะครบ ทุกอย่าง แล้วนะครับ